เราได้เรียนกันไปถึงชีวิตในพระเยซูคริสต์สิ่งที่เรามีในพระองค์พระวิญญาณได้นำสิ่งเหล่านี้มาเปิดเผยกับเราไม่ใช่เพียงเพื่อจะให้เรารู้ เราควรจะวัดชีวิตของเราจากผลในชีวิตของเราไม่ใช่จากความรู้ที่เราคิดว่าเรามี เพราะบางทีคนก็คิดว่าเขามีความรู้เต็มหัวแล้วฟังครั้งเดียวก็พอแล้วมั้งมานั่งฟังอะไรกันบ่อยๆมานั่งเรียนรู้อะไรกันบ่อยๆแต่จริงๆแล้วถ้าเรายังไม่เห็นผลเรายังไม่รู้อะไรเลย ไม่ได้นำอะไรเลยไปใช้เพราะพระวจนะนั้นมีไว้เพื่อให้เรามีชีวิตที่มีชัยชนะไม่ใช่มีชีวิตที่มีความรู้แต่อยู่ด้วยความกลัวอยู่ด้วยความวิตกกังวลเหมือนคนอื่นเขา อยู่ด้วยความหวาดหวั่นใจ อยู่อย่างเจ็บป่วยขัดสน อยู่อย่างรอว่าอะไรดีๆจะเกิดขึ้น ชีวิตในพระเยซูคริสต์เราไม่ใช่อะไรแบบนั้นเลยเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยชัยชนะแต่เราต้องมีนิมิตจากพระองค์เราต้องมีความประจักษ์แจ้งจากพระองค์เราถึงจะรับสิ่งเหล่านี้ได้เพราะไม่งั้นเนี่ยทุกอย่างที่เราเรียนรู้จะกลายเป็นข้อปฏิบัติที่เราอ๋อต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้แต่เมื่อไรที่มันเป็นความประจักษ์แจ้งมันจะกลายเป็นความเชื่อที่ก่อให้เกิดผลค่ะความเชื่อต้องมีการกระทำพระเยซูแบ่งปันกับเราว่าสิ่งที่เขากำลังสอนเราเป็นสิ่งที่ work เป็นสิ่งที่ใช้ได้จริงในชีวิตเขาในชีวิตมนุษย์เพราะนี่คือสิ่งที่พระเจ้าให้เพื่อเราจะมีชัยชนะในชีวิตนี้ สิ่งที่เขาได้แบ่งปันกับเราเรื่องว่าเรามีอะไรแล้วในพระเยซูคริสต์นั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เขานั้นหนักแน่นมั่นคงอยู่จนถึงทุกวันนี้แม้ว่าสิ่งรอบๆตัวเขาดูเหมือนจะพังทลายเหมือนกับที่ตอนนี้เรากำลังเห็นนะว่าชีวิตผู้คนก็กำลังพังทลายระบบสังคมก็ล่มสลายระบบของโลกกำลังล่มสลาย แต่สิ่งที่จะทำให้มนุษย์ยืนหยัดอยู่ได้มั่นคงอยู่ได้แม้ว่าความสิ้นหวังอยู่รอบๆตัวเขาไปหมดอยู่ในสีหน้าผู้คนอยู่ในข่าวคราวที่ได้ยิน แต่พระเจ้าบอกเราว่าในพระองค์เรามีความจริงที่ปักแน่นมั่นคงอยู่ในสวรรค์ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เราเป็นของพระองค์และเราคือผู้มีชัย และสิ่งนี้จะทำให้เรารอดปลอดภัยจะทำให้เราไปต่อได้อย่างมีชัยชนะถ้าหากว่าเราจะมารับความเป็นจริงเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ก็จะทำงานเหมือนกับที่ทำงานในชีวิตพระเดนดูเหมือนกัน ก็หนุนใจให้อธิษฐานคำอธิษฐานในเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ดถึงยี่สิบสามแล้วก็ในเอเฟซัสบทที่สามข้อสิบหกถึงยี่สิบเอ็ด นี่เป็นคำอธิษฐานที่พระเยซูบอกว่าให้อธิษฐานแล้วอธิษฐานอีกไม่ใช่เพื่อจะให้พระเจ้าทำบางสิ่งบางอย่างแต่เพื่อจะเปิดตาความเข้าใจของเราเพื่อที่เราจะได้เห็นอย่างครบสมบูรณ์ว่าพระองค์ได้ทำอะไรแล้วเพื่อเราบ้าง พระเจ้าอยากจะให้เรารู้จริงๆค่ะมาดูคำอธิษฐานนี้ด้วยกันนะคะในเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ดถึงยี่สิบ สาม เพื่อพระเจ้าแห่งพระเยซูคริสต์องค์ผู้เป็นเจ้าของเรา คือพระบิดาผู้ทรงสง่าราศีจะทรงโปรดประทานให้ท่านทั้งหลายมีจิตใจอันประกอบด้วยสติปัญญาและความประจักษ์แจ้งในเรื่องความรู้ถึงพระองค์และขอให้ตาใจของท่านสว่างขึ้นเพื่อท่านจะได้รู้ว่าในการที่พระองค์ทรงเรียกท่านนั้นพระองค์ได้ประทานความหวังอะไรแก่ท่านและรู้ว่ามรดกของพระองค์สำหรับวิสุทธิชนมีสง่าราศีอนุดมบริบูรณ์เพียงไรและรู้ว่าฤทธานุภาพอันใหญ่ของพระองค์มีมากยิ่งเพียงไรสำหรับเราทั้งหลายที่เชื่อ ตามการกระทำแห่งฤทธานุภาพอันใหญ่ยิ่งของพระองค์ซึ่งพระองค์ได้ทรงกระทำในพระคริสต์เมื่อทรงบันดาลให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายและให้สถิตเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์เองในสวรรคสถานสูงยิ่งเหนือบรรดาเทพผู้ครองเหนือศักดิเทพเหนืออิทธิเทพเหนือเทพอาณาจักรและเหนือนามทั้งปวงที่เขาเอ่ยขึ้นมิใช่ในยุคนี้เท่านั้นแต่ในยุคที่จะมาถึงด้วยพระเจ้าได้ทรงปราบสิ่งสารพัดลงไว้ใต้พระบาทของพระคริสต์และได้ทรงตั้งพระองค์ไว้เป็นประมุขเหนือสิ่งสารพัดในคริสตจักรซึ่งเป็นพระกายของพระองค์คือซึ่งเต็มบริบูรณ์ด้วยพระองค์ผู้ทรงอยู่เต็มทุกอย่างทุกแห่งหนพระเจ้าอยากให้เรารับความสว่างจากพระองค์เพื่อเราจะรู้ว่าอะไรเป็นของเราแล้ว พระคริสต์นั้นยิ่งใหญ่เพียงใดและพระองค์อยู่ในเรา มาดูอีกตอนหนึ่งนะคะในเอเฟซัสบทที่สามข้อสิบหกถึงยี่สิบเอ็ด ขอให้พระองค์ทรงโปรดประทานกำลังเรี่ยวแรงมากฝ่ายจิตใจแก่ท่านโดยเดชพระวิญญาณของพระองค์ตามความไพบูลย์แห่งสง่าราศีของพระองค์เพื่อพระคริสต์จะทรงสถิตในใจของท่านโดยความเชื่อเพื่อว่าเมื่อท่านได้วางรากลงมั่นคงในความรักแล้วท่านก็จะได้มีความสามารถหยั่งรู้พร้อมกับวิสุทธิชนทั้งหมดถึงความกว้างความยาวความลึกความสูงและเข้าใจถึงความรักของพระคริสต์ซึ่งเกินความรู้เพื่อท่านจะได้รับความไพบูลย์ของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมบัดนี้ขอพระเกียรติจงมีแด่พระองค์ผู้ทรงฤทธิ์สามารถกระทำสารพัดมากยิ่งกว่าที่เราจะทูลขอหรือคิดได้ตามฤทธิเดชที่ประกอบกิจอยู่ภายในตัวเราขอให้พระเกียรติจงมีแด่พระองค์ในคริสตจักรโดยพระเยซูคริสต์ตลอดทุกชั่วอายุคนเป็นนิจอาเมนฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้าให้อธิษฐานแล้วอธิษฐานอีกค่ะไม่ใช่เพื่อวิงวอนร้องขอให้พระเจ้าทำอะไรแต่เพื่อตาแห่งความเข้าใจเราจะได้เห็นถึงความสมบูรณ์ว่าพระเจ้านั้นได้ทำอะไรให้กับเราแล้วบ้างพระเจ้าอยากจะให้เรารู้สิ่งเหล่านี้มากกว่าที่เราเองอาจจะอยากรู้อีกนะคะเมื่อเราใคร่ครวญพระวจนะเหล่านี้เมื่อเราภาวนาพระวจนะเหล่านี้ให้เราเปิดหัวใจรับด้วยหัวใจของเราไม่ใช่ด้วยสมองด้วยความเข้าใจเริ่มที่แสวงหาพระองค์และหิวกระหายมากขึ้น ไม่ใช่หิวกระหายในแง่ลบนะคะว่าโอ้ข้าพงแล้นแค้นไม่มีอะไรเลยแต่หิวกระหายในแง่ดีว่าเราปรารถนาที่จะรู้ให้ได้ว่าพระองค์ได้ทำอะไรแล้วเพื่อเราบอกกับพระองค์ค่ะว่าพระเจ้าพระบิดาข้าพระองค์ไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ถ้าหากว่าไม่มีความประจักษ์แจ้งว่าพระองค์ได้ทำอะไรแล้วเพื่อข้าพระองค์บ้าง ข้าพระองค์ปฏิเสธที่จะวิงวอนร้องขอสิ่งที่พระองค์นั้นได้ทำให้กับข้าพระองค์แล้วข้าพระองค์ต้องรู้ให้ได้ต้องเข้าใจเรื่องนี้ให้ได้ ถ้าคุณหิวกระหายแบบนั้นแสวงหาแบบนั้นด้วยหมดหัวใจ แน่ทีเดียวความจริงนี้ก็จะเปลี่ยนชีวิตคุณอย่างสิ้นเชิง พระเจ้าจะกระทำกิจค่ะ ความเป็นจริงอันนี้ความประจักษ์แจ้งเรื่องนี้ไม่ใช่สิ่งที่เรารู้แค่ครั้งเดียวแล้วก็พอละเข้าใจละได้รับละไม่ใช่นะคะ แต่ว่าความประจักษ์แจ้งในเรื่องนี้นั้นจำเป็นที่เราจะต้องเข้ามารับอย่างสม่ำเสมอค่ะ เป็นความประจักษ์แจ้งที่มันควรจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคริสเตียนประจำวันของเราว่าเราจะต้องมีความประจักษ์แจ้งในเรื่องพระเจ้าทำอะไรให้เราแล้วบ้างเรามีอะไรอยู่ข้างในเราแล้วบ้างทุกๆวันนะคะเรามีความต้องการประจำวันและเราต้องรู้ว่าพระเจ้านั้นได้เตรียมสิ่งเหล่านี้ไว้แล้วอยู่ข้างในเราแล้วเรามีสิ่งเหล่านี้แล้วนั้นเนี่ยเราต้องมารับความประจักษ์แจ้งเหล่านี้ทุกๆวัน บางทีคนก็ไม่ค่อยใช้เวลากับพระเจ้าสักเท่าไหร่กับพระเจ้าเพราะคิดว่าเขารู้แล้วเขาเข้าใจหมดแล้วเหมือนกับชีวิตคริสเตียนมันก็มีเท่านี้แหละที่มานั่งฟังฟังอยู่เนี่ยคือคนที่ยังไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่เราต้องฟังแล้วฟังอีกส่วนเขาเนี่ยเขารู้หมดแล้วเขาฟังทีเดียวเขาก็เก็ตละนะไม่ต้องฟังบ่อยๆ นั่นนั่นเป็นความเข้าใจที่ผิดมากๆแล้วก็หลงตัวเองมากๆนะคริสเตียนที่คิดว่าตัวเองรู้หมดแล้วทุกอย่างและไม่ต้องใช้เวลากับพระเจ้าอีกแล้วไม่ต้องใช้เวลากับพระวจนะพระเจ้าอีกแล้วแล้วเราก็จะถูกมารมันหลอกเราแล้วก็ลักฆ่าทำลายไปเรื่อยๆเพราะเราไม่รู้เลยว่าพระวจนะประจำวันพระวจนะที่เป็นจริงสำหรับฉันวันนี้ต่างหากที่เป็นกำลังให้กับฉันวันนี้ที่เป็นเกราะป้องกันเราในวันนี้ถ้าทุกวันเราถูกจู่โจมจากซาตานทุกวันเราต้องการความสว่างจากพระเจ้าทุกวันเราต้องการพระวจนะพระเจ้าทุกวันเราต้องการฤทธิ์เดชจากพระเจ้า แล้วเราต้องเข้ามารับทุกวันมันไม่ได้มีวันไหนที่เราจะบอกว่าได้บรรลุละเราไม่ต้องรับอะไรอีกแล้วชีวิตคริสเตียนเป็นชีวิตประจำวัน และทีเดียวการที่จะเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้อย่างแท้จริงเราต้องการพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะให้สิ่งนี้เป็นความจริงสำหรับเรา บางทีมันเป็นความจริงสำหรับคนอื่นสำหรับคนที่เขาพูดคนที่เขาสอนแต่มันยังไม่จริงสำหรับเรา เราต้องการให้มันเป็นจริงสำหรับเราค่ะที่เราฟังแล้วเรารู้ข้างในจริงๆว่ามันคืออะไร มันทำให้เรายิ้มมันทำให้เราร่าเริงเบิกบานเพราะว่านี่คือความจริงและเรารู้ว่าเรามีเรารู้ว่าเราชนะเรารู้ว่าเรายิ่งใหญ่เพียงใดในพระเยซูคริสต์และพระเยซูคริสต์ที่อยู่ในเรายิ่งใหญ่มหัศจรรย์เพียงไหน ความรู้เรื่องคุณมีแล้วนะเนี่ยเป็นความรู้ที่ต้องไปไกลกว่าความเข้าใจที่หัวสมองไปไกลกว่าความรู้ความเข้าใจ มันจะต้องมาเป็นความประจักษ์แจ้งก็คือการเปิดเผยจากพระเจ้าโดยตรงมาสู่เรา เราอาจจะได้ยินได้ฟังผ่านมนุษย์แต่พระเจ้าจะเอาสิ่งนั้นมาเปิดเผยโดยตรงกับเราว่ามันคืออะไรงั้นเราก็ใช้เวลานี้ที่จะเห็นด้วยกันในการอธิษฐานว่าพระเจ้าจะใช้สิ่งที่บราเดอร์แอนดรูได้แบ่งปันรับความประจักษ์แจ้งว่าเรามีอะไรแล้วนะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ